สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาดู รถเข้าใหม่นะครับเป็นคาวาซากินะครับ สายคาวาซากิเป็น KR นะ KR 150 นะครับ คันนี้เป็นตัว น่าจะเป็นท้ายแบนฮะเป็นตัวเครื่องใบพัดนะฮะแต่ว่าใส่ชุดสีเป็นท้ายเป็ดนะเป็นท้ายเป็ด สภาพโดยรวมจัดว่าค่อนข้างสวยค่อนข้างสวยแล้วก็อะไรแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าคุ้มนะฮะคันนี้นะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะทาง เฟซบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆนะครับ KR คันนี้ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ แล้วก็ภาษี64นะภาษีขาดปีเดียว นี่ภาษี64นะ ภาษี64เป็นตัวใบพัดคันนี้ เปิดราคาเลยกันคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 28,500 บาทนะครับ 28,500 บาทเอกสารเล่มชุดโอนครบแล้วก็ภาษี64นะ ผมว่าคุ้มอยู่ฮะเพราะว่าสายคาวาที่เคยได้มาขายมีแต่ หลัก 40,000 ทั้งนั้นเลยคันนี้ 28,500 นะฮะมาดูว่ามันคุ้มไหม กับสภาพรถแล้วก็ของแต่งนะเรามาดูจากด้านบน ด้านบน หน้าไม้สวยดีครับแต่ว่ารถมันไม่มีแบตเตอรี่นะก็จะมีไฟเกียร์ว่างนะไฟเลี้ยวติดระบบไฟคันนี้ติดครบทุกจุดเลยแต่ว่ารถมันไม่มีแบตเตอรี่นะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็ไฟเบรกปั๊มบนนะฮะเพราะว่าปั๊มล่างมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วมันใส่เกียร์โยง ครับแต่ดังตัวนี้ก็เป็นตัวปิดเปิดไฟหน้าอันนี้ off run นะครับ ก็มีไล่น็อตไทเทมานะฮะ แผงคอตรงนี้แปะสติกเกอร์ไว้น่าจะเป็นรอยน้ำมันนะฮะน่าจะถอดถังแล้วก็ น้ำมันเยอะนะมันก็เลยไหลอันนี้น่าจะเป็นรอยน้ำมันก็เลยแปะสติกเกอร์ชุดสีความสวยความงามนะเฉพาะชุดสีรวมสีโครงเลยก็ได้ชุดสีสีโครงนี้ประมาณสัก 70% นะฮะจะมีตำหนิตรงถังนะครับ ใหญ่ๆเลยก็จะมีพวกตำหนิการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะฮะ เนี่ย โคนหน้าก็เจาะมาเป็น KR นะฮะ ไฟหน้าก็เหมือนเปลี่ยนมาใหม่บางไม้ก็ยังสวยอยู่นะฮะ ล้อทองนะครับยางก็ใหม่ๆเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ ชุดสีประมาณสัก 70% นะก็มีตำหนิฮะ ถือว่าโอเคอยู่ฮะถ่ายรูปขึ้นอยู่ฮะ ทะเบียนสุรินทร์นะครับ สุรินทร์ แล้วก็ อันนี้ไอตัวอันนี้ก็ไทเทเนียม นะครับเขาเรียกอะไรตุ้มปลายแฮนด์นะฮะ โคนหน้าเจาะมานะ KR ยางหน้าก็ยังเหลือๆนะฮะ ลายยังเหลือเยอะนะครับ จานแบมโบ้นะแบมโบ้น่าจะงานทั่วไปแล้วก็ปั๊ม4 pot นะครับเบรกหัวทิ่มเลย4 pot นี่เบรกหน้าเอก ต้องค่อยๆกำนะกำจึกนี่มันเบรกอยู่จึกเลยนะแล้วก็ไล่น็อตทองมาแกนล้อทองนะฮะ หม้อน้ำมิเนียมเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยฮะใสๆเลยรังผึ้งนี่สวยมากเลยนะฮะ ไฟเลี้ยวอะไรอยู่ครบนะไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ เป็นเครื่องใบพัดไม่แน่ใจว่าปอกหรือยังแต่เครื่องเงียบแล้วก็บิดติดมือมากเลยนะเบิ้ลนี่เสียงสะท้านเลยนะฮะ เป็น คาบูเคเหลี่ยมนะครับเปลือยกอง สีโครงก็ยังโอเคครับ 70-80% ก็ยังเงาก็ยังดูดีอยู่ครับสีโครงนะฮะ ท่อเลสก็มีบุบนิดนึงนะไม่ถือว่าแบนหรือว่าแตกนะฮะนิดนึงท่อเลสทรงกระดกของ นี่ฮะ VTD ของวิทยนดัดนะฮะ เกียร์โยง นะฮะ อาร์มิเนียมของ DKT นะแล้วก็ดุมดัมแดดยอดนิยมนะ ไม่มีลื่นเลยนะ ดุมดัมแดด เบรกอยู่จึ๊กนะครับ แล้วก็คันนี้ทำเป็นโช้คหูบนนะอาร์มิเนียมหูบนแล้วก็โช้คหูบนเป็นโช้คแกสซี่นะครับตัวท็อปเลยตัวนี้นะครับโช้คแกสซี่ปรับ rebound ปรับสูงต่ำได้นะฮะ ซับดีมากๆเลยนะยอดนิยมคนใช้กันเยอะนะครับ คันนี้ระบบ 2T ก็แยกปกตินะฮะไม่ได้ผสมถังนะไม่ได้ซิ่งจ๋านะครับ ยางหลัง ดันลบนะฮะ TT 900 ยังใหม่อยู่นะยางหลังนี่ ล้อหลังไม่มีฝืดนะอาร์มิเนียมก็ยังใหม่ๆอยู่เลยโลโก้ใหม่ด้วย โซ่สีทองครับของ RK นะครับ415นะ415แล้วก็สเตอร์แต่งนะครับสเตอร์ตัวนี้ก็ใช้เยอะแล้วก็มีน็อตทองมานะครับ อะไรแต่งเยอะมากเลยคันนี้คุ้มนะเกียร์โยงตัวประคองเกียร์นะฮะ ถังที่ดูก็ไม่น่ามีรั่วนะ ถ้ารั่วก็น่าจะเห็นแล้วแหละมันก็มีบ้างนะตามสภาพรถมันอายุเยอะละ ก็ประมาณนี้ของแต่งถือว่าคุ้มครับ 28,500 บาทนะครับภาษี64ด้วยอย่างเช่นชุดปั๊มเบรก ข้างหน้านี่ก็หลายตังค์แล้วท่อเลสนะครับ อาร์มิเนียมโช้คทำหูบนอีกโช้คแกสซี่นะครับดุมดัมแดด นะฮะ ดุมดัมแดดเบิกใหม่นี่ 2,000 กว่าเลยนะ พวกโซ่สเตอร์ นะ ราคา2ลดไม่ถึง 30,000 นะฮะ 28,500 นะครับ เราฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า ออฟรัน ไหนล่ะ Off run เป็นตัวนี้นะอยู่ตำแหน่ง off นะฮะถ้าเป็น on นี่จะดับนะครับแต่ว่าไฟนี่ถูกนะฮะ on ก็จะเป็นเปิด off ก็จะเป็นปิดแต่ว่า off run มันสลับกันนะ คันนี้เวลาสตาร์ทนะฮะ สตาร์ทก็ยันลงไปเบาๆนะ มันก็จะติดแต่ถ้าไปกระทืบเงี้ย ถ้ากระทืบมันจะรูดนะฮะต้องยันไปเบาๆนะครับไม่แน่ใจว่า ไอ้ตรง เฟืองสตาร์ท มันไม่จับนะฮะต้องยันไปเบาๆ เนี่ยยันไปเบาๆมันก็ติดละ ติดง่ายครับ เครื่องนี่เงียบกริบนะครับเบิ้ลนี่ติดมือมากเลยสถานมือเลยนะฮะ เนี่ยเปิดไฟตัวนี้นะไฟหน้าเป็น LED สว่างตาแตกครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้นะ อันนี้ขนาดรถไม่มีแบตนะ ระบบไฟครบทุกจุดนะ เดี๋ยวปิดไฟให้ดูไฟเบรก เนี่ย ไฟเบรกก็ติดนะ แต่ดังด้วย ได้ยินไหมล่ะ นะดังแงดแงดแงด มันไม่มีแบตนะไฟมันไม่พอ ไฟเลี้ยวหน้าไมค์ก็ติดนะ เดี๋ยวไฟเลี้ยวข้างขวามาดูไฟเลี้ยวข้างซ้าย ก็คือระบบไฟนี่ครบเลยนะครับ ยังแน่นๆเงียบๆบิดสถานมืออยู่นะ พอประมาณนะเสียง ดังมากเลย ก็วิ่งดีแน่นอนนะคันนี้ นะครับ 28,500 บาทก็ โอเคครับ เอาไปขี่ได้เลยนะอะไรแต่งเยอะมากเลยหรือใครจะไปอัพไปทำอะไรเพิ่มก็โอเค คุ้มแล้วครับภาษี64ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ KR ท้าย ใบพัดต้องเรียกว่า KR ใบพัดนะครับ 28,500 บาทแล้วก็ เอกสารครบแล้วก็ภาษี64นะภาษี64 ภาษี64ก็คุ้มอยู่ฮะรถสภาพนี้ไม่ถึง 30,000 นะฮะเพราะว่าสายคาวาเรารู้กันอยู่ฮะ สภาพ 30,000 นี่ต้องเอาไปเก็บใหม่หมดฮะ แบบพอแบบสวยๆหน่อยก็4ขึ้นนะฮะเทพๆหน่อยก็ 5-6 หมื่นถ้าเทพกว่านั้นมันก็จะยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่งั้นรถเขาจะขายกันเป็นคันละเป็นแสนนะฮะ ความชอบครับคันนี้อะไรแต่งเยอะนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ 28,500 บาทนะครับภาษี64เนี่ยโซ่ทองสวยมากเลยเข้ากับรถเลย โช้คหลังนี่ซับดีๆเลย โอ้สงสัยปรับซับสุดเลย รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยท่านใดสนใจก็โทรมาครับเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะ สามารถจัดส่ง ตามระยะทางนะก็มีถูกมีแพงครับ เป็นรถมือสองนะครับขายตามสภาพนะครับมันก็อาจจะต้องมีเก็บงานเพิ่มบ้างนะลูกค้า อยากสอบถามตรงไหนเพิ่มก็ทักมาหรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ จะให้แบบมันจบมันก็เป็นไปไม่ได้รถคันละเป็นแสนมันก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวก็ต้องรื้อต้องซ่อมต้องทำอยู่นั่นนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ 28,500 บาทครับ KR ภาษี64นะฮะ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ